ตังกิงมัญจาถาพิคเวนิจังวานิจังวาติอเนจังพันเตยมปานานิจังทุกครั้งวาตังสุครังวาติทุกครั้งพันเตยมปานานิจังทุกครั้งวิปริณามาทำมังกลังตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมมัสมีนะเอโสอัตตาติโนเหต้าพันเตตัดสมาหิตัดสมาติหะพิคเวยังกินจิรูปังอตีตานาขจุปจุปันังอัจฉรตังวาะหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมังวาหีนังวาปนีตังวายันทุเลขันติกี วาสัพพังรูปังเนตังมะมะมีสุหะมัสมินะมีสุอัตตาติมูเอวะมีตังนัทาภูตังสมปัญญาจะทัพพังยาคาจิวิทนาตีตานะคจุปจุปนาอจฉตาวาพิหิทาวาอุรานิกาวาสุมาวะหีนาวาปณีตาวายาทูนีสันตสกีวาสัพาเมิทนาเนตังมะมะมีสหะมัสมินะมีโสอัตตาติเอวะมีตังนัทาภูตังสมปัญญาจะทัพพัง ยากาจิสัญญาตีตานาคจุปจจุปนาอัชตาวาพหิตาวาโอราลิกาวาสุคมาวานีฮินาวาปนิตาวายาทูนีสันติกวาสภาสัญญาเนตังมะมะเนสุหามัสมินะมีสุอัตติเอวามตังยะถาปูตังสัมมปัญญาทัตยะทัทธพัง เยเกจีสังขาราตีตานะขจุปัจจุปันนาอัจัตตาวาภิหิทาวาโอราลลกาวาสุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยตูเนสันติกีวาสัพเพสังขารานีตังวามะนโสหามัชมินะมโสอัตตาติเอเมตังยะทาคุตังสมะปัญญาจะทัตทัพัง ยังกินจีบินญาณังอตีตานณะขจุปจัปันนาอาจตังวาพระหิทาวาโอราลิกาวาสุภมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเลสันติกวาสัพพังญาณังเนตังมะมะนิโสหามัชมินะมโสอัตตาติเอวะเมตังยะทาภูตังสมัปปัญญายะตถทัพพังเอวังปัสสังพิคเมสุตวาอริยสาวะคู รูปจำมินปีนิพินทติเวทนายาปินิพินทติสัญญายาปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติวิญญาณัำมินปีนิพินทตินิพินทางวิรัติวิราคามุตติมุตตสมินรุตตมีติ anz, wij, Sandy, reading, ยานังโหติคีนาชาติบุตตังพมจริยังกตังการณียังนาปลังอิทัตายาติปชานาติติทัพโมจัพควาอัตตมนาปัญจวคียาปิคูปควาโตภาตตังอภินนทุงอิมาสมิงจัปปะนาเบยยาลกะนัสมิง กาลนัสมีงพันยะมานนปัญจวักคียานางพิภูนางอนุภาทายาอาสะเวหิติติตานิวิมุิจริสุติ บทที่14บส่สวนมหาสมัยสูตรเอวัมมีสุตังอิังสัมมยังปะคะวาสักเกสุวิหารติกะปิรวัตถุชมิงมหาวณีม,มหาตาพิภูสังเคน,าานเัสัตถิงปัญจามเตหิพิภูเตหิชพพีหิวะอระหันเตหิทัสหิจโรกธา,าตูหิเทวตาเยปุยเยนาชันิปจิตาโหนติพระขวันตังทัศนายาพิภูสังคันจอะอะตาภพจะตุนังสุทาวา กายยิการางเทวานังเอตทะโหติยังโหพระควาสักเกสุวิหารติกาปิรวัตรผูชนิมมหาวณีมหาตาภิขูสังคีนสัจทิปัญจมาเตหีพิกขุเตหิสัพเพหีวะอรหันเตหิทัศหิจารุกะทาตูหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาโหติพระควันตังพัฒนายาภิขูสังคันจะยันนูนามยามพิเยนะพระควาเตนุปสังกมือยามะอุปสังกมิตวาพระคมโตสันติเกปันเจกะาท้าพาซื้อยามาติ ตะคูตาเทวตาเซยยะธาปินามะพรละวะปุริโสัมมันทิตังวาพาหังภาษาเลยยาภาษาลีสังวาพาหังสัมมินเจย่าเอวะมีวาสุทาวาเชสุเอเทเวสุอันตราหิตาพระครวตปูระตปาตุลหังสุตาคพตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตทั้งสุเอกมันตังที่ตาคเอกาเทวตาพระคววตสันติเก อิมังคาทั้งอาภาสีสมหาสมหาสมยโยปวันสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตาหาอิมังรรมสมยังทักขิตายวะอปาริอปาราชิตสังคันติอัตะคูอปาราเทวตาพระเขาวโตสันติเยมังคาทั้งอาาสีตัตตะพิขาวสมาทั้งสุจิตตังอัตตนุอุชุกรรมกังสุสารธีวะนิตานิคหีตะวานอินทริยานิระรักขันติปันทิตาติ อาตคอปาลาเทวตาปะะวโตสันติเกอิมังคาทั้งอาาสีเอาาสิตเชตวาคีรังเชตวาปลีรั้งอินตะคีรังโอหะจะมะมีชาเตจะลันติสุทาวิมาลาจากขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาตคอปาลาเทวตาปะคะวโตสันติเกอิมังคาทั้งอาาสีเยเกจิพุทธัางสารนางคะตาเซนะเตคามิสันติอปาญภูมิงปะหายะ มนุสังเทหังเทวก,กายังประริภูเรสันติติตะโคพะคะวาปิคูอมันเตสิตะาาโคพะคะวาปิคูอมันเตสิเยภูเยนาพิคเวทัสสุโลกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะ พี่ขูสังคันจากเอปิเตพิขเวอเฮสุงอตีตมัฏฐานังอัหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพระขวันตานังเอตปรมาเยวเทวตตาสันนิปติตาอเฮสุงเคยยทาปีไมหังเอตัะหิเอปิเตพิขเวอภิวัตสันติอนาคตมัฏฐานังอัลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานังเอตปรมาเยวเทวตตาสันนิปติตา ภาวิสันติเจยธาปิมายาังเอตระหิอจิกิสามิพิขเวเทวกายานางนามินิกิสฐิสามิพิกเวเทวกายานางนามมนิเทศิษามิพิขเวเทวกายานางนาไมนิตังสุนธาสาทุตังมณสิกโลธาภาศิสามีติเอวัมพันเตติโคเตปิภูปะขวะโตจัดปัดโตสุงขวะเอตระทโวจัก ีโลกามนุกัสสามิยัตถภุมมาทะธาสิตาเยสิตาคิริขภรงังปะหิตตาสามาปุทุสีหะหาวสันลีนาโลมหงังภระสาพิสัมพุนูโอธาตามนัสาสุทา,าวิปัสันนมนาวิลาปิยโยปัญจสตีนตวาวะนีกาเป็นละวัทเว ตาตัวมันตยิสธาสาวเทสะเสนรเตเทวกายาพิกันตาเตมิชานาถาพิกโวเตจตาปรมกะลุงสุตวาผู้ทัสาสาสนางเตสัมประตูลังหุยานางมนุษสานัทสนางอเปเกสะตมัทัคุงพิษหัสสหสัง สหัสสังอธสัตตังเอกสหัสสานังอมนุสสานธรรมะสัสุงเปเกนันตมาทักพุงที่ชาสภาผุ้ตาอหุงตันจ่าสพังอภิญญาญาวะมกิตวานนจคุมาตโตมตีสธาสาเกจารสนีนะเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขูเยโวหังกิติสาเมขิราหิอนุปปโสสัตตสหัสสาวะยาคภุมมากาปิละวัฒมา อีท Get no ี่มันโตชุต bueno ิมันโตวันนันโตยัสสโนูโมธมานาพิกามุงพิ่คูนางสมิติงว่นางชัชหาษะเฮมะวตายะฆานานัตตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนันโตยัสสโนูโมธมานาพิกามุงพิ่คูนางสมิติงว่นางสาตาคีลาติจหาสายะฆานานัตตะวันนิโนอิทีมันโตชุติมันโตวันนันโตยัสสโนูโมธมานาพิกามุงพิ่คูนางสมิติงว่นาง อิเจเตโซระสะสหัสสายะคานานตะวันนิโนอิเจเตมันอิเจเตโซระสะสหัสสายะคานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมทัมนาพิกามุพิคูนางสัมมิติงวานัง เวสามิตาปัญจะสตายาคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตหิสสิโนมูธรรมานาพิกามุพิกูนางสมิติงวานางคุมพิโรราชาขหิโกเวปุลนสหานิเวจะนางพือโยนางสตสหัสังยักขานางปยิุปาสติคุมพิโรราชาขหิโกโซปาคัสสมิติงวานาง ภูริมันจะที่สังราชาทัตนาทภปราสติกันทาพานังอธิปติมหาราชายสัตสิโซภุตาปิจสาพระฮาวอินทนามามหาภราอิทธิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยิทัสสีโนโมธมานาพิการมุงพิคูนางสามิจริงว่านางทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโฮตัดราชสติคันปุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัตสิโซภุตาปิจสาพระฮาวอินทนามามหาพรา อีกที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสีโมโมธมานาพิกามุพิกูนางสมิติงว่านางปัชมันจะาที่สร้างราชาวิรูปักโคปัสาสตินะคะนางอธิปฏิมหาราชายศสิโส,สปุตตาปิจสากาหูอินทนามามาหาภราอีกที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสิโนโมธมานาพิกามุพิกูนางสมิติงว่านาง อุตรันจากที่สังราชากุมีโรตัประชาสตินะคะนางมาธิปฏิมหาราชายศิโสอุตตปิจฐานะหาวอินทนามามหาพราอิทธิมันโตสติมันโตวันนวันโตยศสิโนโมทมานาพิกาตมุพิคูนางธรมิติมานังปูริมาติจังทตะโธทักคีนนวิรุณหโกปัชีเนนวิรุปะโคกุเวโลอุตะ รังที่สร้างจัตตาโรเตมหาราชาที่สามัญตาจาตุรุทิสาทัธันละมานาอัตทังสุวนีกาปบลวัฒเวเตสังมายาวินูทาสาอาคูวันจินิกาสทามายากริรุเวเกนยูจาวิภูจาวิภูโต,ตสหจันทะนกามาเศโทจ,จักินุมันยุนิมันยูจากปะนาโทโอมันยดจะกเทวสูตโตจะมาตริจิตาเสโนจะกันทภนูณะรูราชาชนูสะโพ อาคูปัญจสิภเจวติมพรูสุริยวัชชา,าเอเตจันเนจราชาโนคันทัภาษาราชุภิโมธมานาปิกามุพิคูนางสมิติงวานางอาทาคูพาณิสนาภาษานาคาเวสาราสาหัตัจกาสัมสัมภัสตลาลอาคูอา,า,า,ายาคาสหญยาติพิยามุนาทัตตะทาจะอาคูนาคายะส,สินูเอตราวันโนมหานาคูโซปาคาสมิติงวานางเยนาค ราเชสญสหัสฐานาติทิพาธิชาปัตขิวิสุทธิจักภูเวหายะสาเตวานามัชปัตตาจิตนาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตานาคาราชานมาศณมาสิสุปันนตเคมมะกาสีพุทธพุทโสันหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุธทางจิตตาวชิรหัสไทยนะสมุทังอสุเลจิตตา คา,าตาโรวาสวัตเตีอิทธิมันโตยัชัดศีนูกาละกัญชายหมหาพิศมาอสุราธานะวีคษา,าวีปาจิตติสุจิจะปหาราทูนมุจีสหัสตันจะพอลิกุตานังสพเพเวลูจนามกาสันในหิธวาพนิง,งเสนังลาหุพัธมุป,ปาขมูสโม,มสมโยธานินพันธัตเตพิคูนางสม,มีติงโมนาง าโปจะเทวาปัทมีจ่าเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสุโมจะยัสสาจหะเมตาการุณากายาอาภูเทวาสัสินุทัศเสตชะตากายาสเทนานัตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตสัสินุโมธรามนาภิกามูพุกูนางธมิติมุนังเวทูจะเทวาสหรีจ่อิสมาอิสมาจ่ทุเอยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาภูบุรักกิตาสุริยสุปนิสาเทวาจุริยส ทุริยะมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาภูมันทวราลาหกาวะสูนางวะสปูสีโทสักภูปาคะปูดินทศโทคาเสเตจศัฏากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยิสัตสีโนหมูธรรมานาพิการมุพิคูนางกมิติงวานังอาทาคูสาวูเทวาชาลามักขิสิขาลิวะอริชกาจารุชาจักุมาปุกเป็พาสีโนมนุนาส สะหธรรมมาจากอจุตาจากอน,นิจจกาสุเรยัุจูกิรอาภูอาภูวาสวัสดีวาสวัสีสินูทัเศเสดสิกาการยาสัพพีนานาจวานันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตว,วันนมันโตยสัสินูมูทะมานาภิกามูพีคูนางสงมิจริงวนางสัมมานามหาสัมมานามานุสามานุสุจะมาขีธาปทูชิกาอาภูมโนปทูชิกาอาทาภูหาลโยเทวาเยจลูหิตมาสินู ปาราคามหาปาราคาอาภูเทวายศศินูทาเ,ซเ,ซเซสเจศิากายาสัพพนานันตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันตะวันโตศส,สินูโมธรรมนาพิกามุพิกุนังสมิติงโกนางสุก,กากรุมฮาอาภูยขันสา,าสหาโอทาตคายหาปาโมคาอาภูเทวาวิจักขนาสทามตาหาลักชาวิสกาจยสายศสินูทนายังอาคาปัญญูโยทิสาอภิวอภิวัสติ ท้าเสเตท้าากายาสัเพนานตวันนิโรอิทีิมันโตจชติมันโตวันตวันโตสัติโนโมธมานาพิการมุภิคูนาสมมิติงวงนางเคียยาตุติตายามากัตตาจะยัสติโนส้ำพิตการลมเสภาโชตินามาจะอาสวานิมมานตะติโนอาภูอัทภูปะณิมิตาท้าเสเตท้ธากายาสเพนานตวันิโรอิทธิมันโตชติมันโตวันวันโตนิสติโนธมานาพิการมุิภูนาสัมิติงโนา เทเตเทวินิกายาสัพเพนานตตะวันนิโนนามันวเยนะอคันชุงเยจันเยสติสาสหะปบุษทธชาติมารคีรังโอขตินนัมนาสวังทักเคมูคาตรังนาคังจันทังวะัติตาติตังสพามาปรมตโตจ่าปุตตายที่มาโตสหะสันนังกุมารโลติสุจะสูปาคัสมิติงวนังสหัสพามะโลกานังมหาพรหมาพิจิตติสุอุปปันโนจิติมันโตพิสมากาโยชัชิโสท่าเสษถาอิจราอาคูปัญนเวก ปัญเจกวาสวัตติโนเตชะมัจตุอาคาหาริตูปริวาริตูเตจะสัพเพพิกันเตจินเทเทเวสะพามเกมารเสนาพิกามิปัสสะกันทสะมันทียังเอถะคันทะปัตทะลาเคนพันธมัตถูสมัตาปริวาเลถะมาโวมุมจิตะโคจินังอจิตตทะมหาเสนูการหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหาจะจรลังอตวานะเพระวัง ยะทาพระวิจกโกมีภูทานาันตัวพระวิจกโกตถาโซปัจจุทาวัติสังกุโตอสยังวเสตตันจกักตัดพังภิญญายะพวะกิจวาจากักุมาตัาตัวมันติทธาสาวกีทัสนีละเตมาลเเสนาพิกันตาเตวิชานาถาภิภโวเตจาดตับพระวัตกะลุงพุตวาพุทธะสาสนังมีตาระเคหีปก,การมุงใีสังโรมัมปีอินชยุงสัพเพวิจิตตสังฆามาปยาตีตายะสัตสินน มูทันติสหภูติหิสาวกาเตชะนีสุตาติบททสิบห้ามงคลจกักรวาลใหญ่ิลิทิติมติเตโชชยาสิทธิมหิทติมหาภูนาปาริมิตาปุญญาธิการัละสัพพันตรายะนิวาละนัสสรมัทสะพระควโตอรหัตโ,โตสัมมาสามัมพุทธัสะวัดติงจมหาปุริสัรขนาน,านุภาเวนะอาศีแตายานุพยัน ชนานุภาณะอัตถุตระสัตตมังคะลานุภาเวนะฉัพันรารังศีานุภาเวนะเกตุมานุภาเวนะทัศปาละมิตานุภาเวนะทัะอุปปาละมิตานุภาเวนะทัศปรมัตถาปามัตถปาละมิตานุภาเวนะสีระสัสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภารานุภาเวนะเยยยธรรมานุภา ีนะจะตุลาศีติสหัสธรรมมขันธานุภาเวนะนวโรกุตาลธรรมมานุภาเวนะอัฏฐางกิจอัทั้งกิกมคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะฉะละพญญานุภาเวนะจะตุสัจญานานุภาเวนะท่สสภาละ ยาน,นุภาเวนะสัพพัญญุตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขนานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนะตตาาตนาตยะสาราน,านุภาเวนะตุยหังสัพพโรขัโสกุปัตทวัตุกขโทวะนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชันตุทีขายุ ตาคุยหังโหนตูสตวัสสะชีเวนัสมังกิโกโูโหนภูษ,ษ,ษปาปทาอากาสปับปตวนะภูมิคังค้ามหาสุมุทธาอารักขากาเทวตาสทาตุมเฮอน,นุรักษันตุ วัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสธาสุตีพระวันตุตีพระวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสธาสุตีพระวันตุตีพระวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพปฏิวตาสัพพธรรมะวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสธาสุตีพระวันตุตีบทวัตุสัพ